ณที่แห่งนี้ยังมีแรงคอย ก็วันนี้ เข้าไปมันก็คิดถึงเนาะ ใจมันวิววิวเห็นแล้วมันใจมันวิววิวเนาะ มันเป็น ภาพเก่าๆ มันเห็นแล้วก็ใจมันวิววิวเฉยๆ ก็คิดถึง ประสบการณ์ดีๆ คิดถึงประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราเนาะ เราเข้าไปมันเห็นแล้วมันก็วิววิว ใจมันวิววิว ที่เราเข้าไป ส่ง เขาที่โรงงานมันก็เห็นมันก็วิววิวเนาะ สถานที่ที่เราเคย มีประสบการณ์ดีๆให้กับกัน มันก็คิดถึงใจมันก็วิววิว คิดถึงประสบการณ์ใหม่ๆที่เลย ร่วมกัน ในการทำงาน เนาะ มันก็ใจมันก็วิววิว ต้องขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มี ให้กับกัน ก็ ไม่รู้คนที่เขาอยู่ คงจะใช้ประสบการณ์ใหม่ๆกับทุกๆวันนะ ที่เขายังทำงานอยู่ใช้ประสบการณ์ ในเนี้ย กับกับทุก กับทุกๆวัน ที่เขา ทำงานอยู่ เอาประสบการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์ เล่ก็คงจะไม่ใช้ ประสบการณ์แบบนี้อีกเนาะเพราะว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้ประสบการณ์แบบนี้อีกแล้วเนาะเพราะเรา ได้ออกจากงานไปแล้วเนาะ เขาคง คนที่เขายังอยู่ก็คงจะใช้กับประสบการณ์นี้ทุกๆวัน ได้อย่างนี้มันก็ คงไม่ได้เอาประสบการณ์ นี้ไปใช้เอาแต่ความคิด เอาไปปรับปรุง แก้ไขของตัวเอง ให้มันดีขึ้นแต่ประสบการณ์แบบนี้คงจะไม่ค่อยจะไม่ได้โอกาสได้ใช้อีกแล้ว เราก็อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของเราเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่แฟมิลี่นะครับผมขอบคุณครับ